จังหวัดราชบุรีเปิดงานวันมะม่วงและของดีอำเภอปากท่อครั้งที่ ยี่สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาววริษฐา สงวนเสริมศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในการเปิดงานวันมะม่วงและของดีอำเภอปากท่อครั้งที่ ยี่สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งทางอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีร่วมกับส่วนราชการภาคเอกชนและประชาชนร่วมกันจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นเผยแพร่พืชผลและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรผลิตภัณฑ์โอท็อปของดีหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของดีอำเภอปากท่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งมะม่วงเช่นมะม่วงสายพันธุ์ต่างๆเก้าสายพันธุ์ได้แก่พันธุ์แก้วลืมรังพันธุ์น้ำดอกไม้เขียวเสวยฟ้าลั่นหนังกลางวันทองดำพันธุ์ยักษ์พันธุ์มะม่วงอกร่องมะม่วงแรดโดยเฉพาะมะม่วงสายพันธุ์น้ำดอกไม้เป็นมะม่วงที่มีรสชาติดีมีมาตรฐานมีความปลอดภัยไม่มีสารเคมีจนเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคจำนวนมากและเกษตรกรอำเภอปากท่อยังส่งผลผลิตไปยังประเทศต่างๆด้วยเช่นสิงคโปร์และมาเลเซียปีหนึ่งไม่น้อยกว่าเจ็ดร้อยตัน ภายในงานยังมีการจำหน่ายมะม่วงและผลไม้ต่างๆที่มีอยู่ในอำเภอปากท่อรวมถึงจำหน่ายสินค้าโอท็อปนอกจากนั้นยังมีกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมนิทรรศการวิถีชีวิตพี่น้องเจ็ดชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในอำเภอปากท่อประกอบด้วยชนเผ่าไทยทรงดำไทยยวนไทยกะเหรี่ยงไทยจีนไทยลาวเวียงไทยเขมรลาวเดิมแล้วก็ไทยพื้นถิ่นในยามค่ำคืนต่างๆยังจะมีการประกวดสตรีสดใสผ้าไทยใส่สนุกแล้วก็การประกวดผลไม้การประกวดธิดามะม่วงซึ่งก็เป็นลูกหลานของชาวอำเภอปากท่อส่งเข้ามาประกวดโดยในงานปีนี้จะมีไปจนถึงวันที่ สี่ มิถุนายนนี้ที่บริเวณที่ว่าการอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีครับ